สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพี่ญ่าพามาดูเห็ดนะคะ ว่าไม่พี่ญ่าไม่แน่ใจว่ามันมีเห็ดหรือเปล่านะคะ แต่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ ว่ามันจะมีเห็ดให้เราเก็บไหมนะคะ ตามพี่ญ่าไปเลยจ้า เพื่อนๆดูจุ้มนี้ โอ้ย เห็นหรือเปล่า โอ้ย จุ้มนี้นะคะ ดูจุ้มนี้ มันเป็นน้ำแข็งแล้วมันอยู่สูงนะเพื่อน อึ๊บ ได้แล้วค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น นะคะ นี่ค่ะ สวยอยู่ค่ะ แต่มันเป็นน้ำแข็งค่ะ จ้ะ ไปจ้ะ เพื่อนๆดูกลุ่มนี้ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อน แล้วก็เนี่ยค่ะ สองอัน เดี๋ยวพี่ญ่าจะเก็บนะคะ ไม่รู้ ไม่รู้พี่ญ่าจะถ่ายได้ไหมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆดูตอนนี้แล้วดูตอนที่พี่ญ่าเก็บลงมาแล้วก็แล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วค่ะ เก็บลงมาได้แล้วค่ะ นี่จ้ะเพื่อน เห็ดหูหนูเยอะเลยค่ะ ป่านี้ค่ะเพื่อน ส่วนเห็ดนางรมนั้นเขาแก่นะคะ พี่ญ่ามาไม่ทัน เห็ดนางรมก็เต็มขอนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาแก่หลุดร่วงลงมาหมดแล้ว เดี๋ยวปีหน้าเราไม่พลาด เดี๋ยวปีหน้าเรามาจอบใหม่ค่ะ นะคะ ก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  ตรงนี้มีเห็ดหูหนูเหลืองค่ะเพื่อนนี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราเก็บไปด้วย นี่ค่ะ โอ้ย มีเห็ดหูหนูเหลืองด้วย เราก็ถ้ามันเยอะเราเก็บเก็บไปเอาไปเพิ่มเพิ่มกันได้จ้ะเพื่อน จ้ะ นู่นอีกอันนึงค่ะ ข้างในนู่น เห็นไหม ข้างใน ในจ้ะ เก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่อีกค่ะ เราวันนี้เรามาเก็บเห็ดหูหนูน้ำแข็งกันนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ นี่อีก ยังมีอีกนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อน สวยเนาะ สดๆนะคะ สดๆเพื่อนๆ มีอีกจ้ะ เพื่อนๆ ไม่รู้พี่ญ่าจะเอาถึงไหม กล้องอาจจะส่ายหน่อยนะ อุ้ยตรงนู้นพี่ญ่าเอาไม่ถึงอ่ะเพื่อนๆทำไงดี เอาไม่ได้ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เรามาเก็บเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูน้ำแข็งค่ะเพื่อน พี่ญ่าคิดว่าพี่ญ่าจะไม่ได้เก็บเห็ดหูหนูแล้วนะคะ ปีนี้ ปีนี้เป็นปีแรกค่ะ ที่พี่ญ่าจะได้เก็บเห็ดหูหนูนะคะ แต่ไม่รู้ว่าพี่ญ่าจะเก็บถึงหรือเปล่านะ นู่นค่ะ นะคะ มันกำลังจะออกเยอะเลยค่ะเพื่อน นี่ มาจ้ะ เราก็เก็บกันเลยนะจ๊ะ แข็งค่ะ เขาแข็งค่ะ เพื่อน เมื่อคืนหิมะลงค่ะ หิมะลงหนักเมื่อคืน จ้ะ เนี่ยค่ะ เห็นแต่เพื่อนๆชาวเยอรมันนะคะ เขาได้เก็บเห็ดหูหนูกัน เออ แต่อันนี้ อันนี้เขายังเล็กอยู่เราก็เอาไว้เนาะ ไม่รู้พี่ญ่าจะได้มาป่านี้อีกเมื่อไหร่เนาะ ก็ป่าใกล้ๆบ้านพี่ญ่านั่นเองแหละค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ามันอีก อันนี้คืออีกป่าหนึ่งนะเพื่อนๆนะ จ้ะ แล้วมีอีกข้างบนนู่นค่ะ ไม่รู้พี่ญ่าจะเก็บได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาจ้ะเพื่อนเรามาเก็บเห็ดหูหนูกันค่ะวันนี้ เก็บเห็ดหูหนูน้ำแข็งกันนะคะ เห็ดหูหนูสดนะอร่อยนะเพื่อนๆ ภาษาที่นี่เขาเรียกยูดัสเอือนะคะ ยูดัสเอือ ยูดัสเอือนะคะ ออกเยอะเต็มขอนเลยค่ะเพื่อน งามค่ะ เพื่อนๆดูนี่ค่ะ อู้เขาออกเยอะมากเลยนะคะเพื่อน ขอนนี้เยอะมากเลยค่ะ ดูดิ ยูดัสเอือนะคะ เพื่อนๆดู เขาโดนน้ำแข็ง ดูค่ะ แล้วก็ยาวไปนู่นเลยค่ะเพื่อน ทางนั้นเห็ดหูหนูทั้งนั้นเลยค่ะ นั่นคือเห็ดหูหนูทั้งนั้นเลยค่ะ เห็ดหูหนูเนี่ยผัดขิงก็อร่อยนะคะ ใส่ต้มจืดก็อร่อยค่ะเพื่อน แม้แต่ว่าเราลวกกินกับเอ่อ ลวกใส่มาม่ายังอร่อยเลย พี่ย่าน่ะเป็นคนที่ชอบกินมาม่ามากๆเลยค่ะเพื่อน เพราะฉะนั้นเห็ดต่างๆที่พี่ย่าเก็บไปนี่คือพี่ย่าไปใส่มาม่า ทั้งขอนเลยนะคะ ทั้งขอนนั่นเลยค่ะ ยาวไปนู่นเลยค่ะเพื่อน ยาวไปนู่นเลย เห็ดหูหนูค่ะ เห็ดหูหนู จ้ะ เพื่อนๆ วันนี้พี่ย่าพามาเก็บเห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูเพียบเลยค่ะเพื่อน เดี๋ยวพี่ย่าจะให้ดูนะ ทั้งขอนเลยค่ะ เห็ดหูหนูล้วนๆ สวยไหม นี่ เห็ดหูหนูทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนค่ะ เต็มขอนไปหมดเลยค่ะ ขอนเขาก็จะมีความเป็นหิมะนะ นี่คือเห็ดหูหนูค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็น ได้มาเก็บของจริงกันนะคะ เต็มขอนไปหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ย่า นี่นี่ให้ดูอย่างนี้เลยนะ นี่จ้ะ เห็ดหูหนู เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็ง อ่อน มาค่ะเพื่อนเรามาลงมือเก็บกันเลยนะคะ คือคนที่นี่เขาไม่กินกันนะคะ เห็ดหูหนู ยูดัสเอือน เดี๋ยวพี่ย่าจะลงชื่อของภาษาแดนแล้วก็ภาษาทางวิทยาศาสตร์ไว้ให้นะคะ แต่ภาษาบ้านเราก็คือเห็ดหูหนูนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวพี่ย่าจะให้ดูความเป็นเต็มขอนนะ นุ่นนุ่นนุ่น ทั้งขอนเลยค่ะ ยาวไปนู่นเลยค่ะ เดี๋ยวโพสให้ดูใกล้ นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อน สวยงามตามท้องลายนู่น ยาวไปนู่นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือเก็บเลยค่ะ ไม่เสียเวลาค่ะ เบาๆหลายใหญ่ห้างวะติ เก็บโลดวะติ โอ้ยรถตำรวจ รถตำรวจค่ะ เป็นเรื่องปกตินะเพื่อนๆนี่ค่ะ งาม ก็ขอนเดียวกันนะคะเพื่อนๆนี่ พี่ยาไม่ได้เอาตะกร้ามานะ พี่ยาก็เอาถุง <laughs> เอาถุงโกโลโกโสมาค่ะ ติดมือมา พอดีมันอยู่ในกระเป๋าเสื้อพอดี เพราะไม่คิดว่ามันมันจะมีเห็ดไงฮะ ปรากฏว่าเกินควรเกินคาด เห็ดบานเลยค่ะเพื่อน แล้วก็อ่อนด้วยโอ้ย สะออน อันพวกนี้เอาไว้ก่อนเพื่อน มันเล็ก เราเอาเฉพาะอันที่มันใหญ่ๆเนาะ ใหญ่ๆพอกินอ่ะ มันจะกรุบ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 เลยนะเพื่อน โอ้ยมันล้นมือล้นมือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี่ยเหี่ยหามเลย ไม่เป็นไร มันเยอะมันเยอะ มาเก็บต่อ จะได้เสร็จเสร็จ มันเยอะเด้อ เต็มขอนไปหมด นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อน งามค่ะ นี่ก็เยอะ โอ้เยอะ เยอะมากเลย เพื่อนๆ เยอะจริงนะ นี่จ้ะ ยาวไปนู่นเลยค่ะ ไปจ้ะเราไปเก็บกันต่อปวดหลังละ ตอนแรกๆพี่ย่าเห็นนึกว่ามันมีหน่อยเดียวไงฮะ แต่ปรากฏว่ามันมีเต็มคอนไปหมดเลย พี่ย่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะเพื่อน เก็บเอาเท่าที่เราเก็บได้เนาะ อันไหนที่มันเล็กอยู่เราก็ไม่เอาค่ะเพื่อน เนี่ย ข้างบนนี้ก็มีค่ะ ข้างบนนี้ก็มี แต่อันนี้มันยังเล็กอยู่นะเพื่อน พวกนี้คือยังเล็กอยู่ เอากระเด็นกระดอน เออก็เอาได้นี่ว่ะ ก็ไม่ถือว่าเล็กมาก นี่จ้ะ เดี๋ยวเรามาเอาจุ้มนี้กันนะ มาสะออนกับพี่ย่าเพื่อนๆพี่ย่าไม่คิดว่าพี่ย่าจะได้เก็บเห็ดหูหนูปีนี้น่ะ เพราะว่ามันมีน้อยแต่เห็ดนางรมอ่ะมีเยอะเห็ดนางรมดำอ่ะเพียบ อืมไม่คิดว่าตัวเองจะได้เก็บเห็ดหูหนูเห็นแต่เพื่อนๆชาวเยอรมันเขาได้เก็บกันน่ะนะ เพื่อนๆเยอรมันอ่ะ แล้วก็เพื่อนๆชาวเดนมาร์กฝั่งยุนแลนด์น่ะนะฮะเขาได้เก็บกัน ปรากฏว่าอยู่ฝั่งพี่ย่าก็มีเพียงแค่ว่า พี่ย่าไม่รู้จักมาหาเท่านั้นเอง เออ ไปจ้ะเก็บต่อ ยังมีให้เราเก็บเราก็เก็บค่ะเพื่อน เอาไว้เขาก็เน่าเปื่อยทิ้งค่ะปีหน้าเขาก็ขึ้นมาอีกค่ะเพื่อน อืม ปีหน้าเห็ดนางรมตรงเนี้ยเพียบเลยอ่ะเพื่อนๆ เต็มเลยอ่ะ นี่อีกนะก็มีจ้ะตรงนี้ก็มีเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาเราตรงนี้ไปด้วย นี่ค่ะ นี่ค่ะสวยค่ะจ้ะเพื่อนๆเดินมาอีกไม่ไกลกันค่ะอยู่ใกล้ๆที่จอดรถพี่ย่าเลยค่ะเพื่อนมาค่ะเรามาลงมือเก็บกันเลยพี่ย่าพาเก็บเห็ดหูหนูน้ำแข็งกันนะคะวันนี้เนาะแต่พี่ย่าจะบอกว่ามันสดมากเลยนะเพื่อนๆคือมันสดมากเลยอะเราเก็บไปสดๆแบบนี้นะถ้าใครที่กินไม่ทันเราก็สามารถตากพี่ย่ามีเครื่องตากแห้งค่ะเพื่อนแต่ไม่รู้ว่าพี่ย่าจะตากหรือเปล่านะพี่ย่าอาจจะแบบว่าแช่ฟรีซเอาไว้กินก็แช่ฟรีซเอาไว้กินเวลาอยากจะกินนะเนาะเนี่ยค่ะยังมีอีกนะที่เขาจะขึ้นมาตะปุ่มตะป่ำเนี่ยเพื่อนเห็นไหมเขายังเล็กอยู่จ้ะเราก็ไม่เก็บเนาะเราก็เก็บเฉพาะเอาอันที่เก็บได้นะเพื่อนนะเออนั่นแหละจ้ะโอ้หล่นไปจ้ะขอนนี้ก็มีอ่ะต้นนี้ก็มีหานเพื่อนนี่ค่ะพี่ย่าพามาเก็บเห็ดหูหนูน้ำแข็งกันเนาะนี้เนาะอือก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะไปอีกแบบเนาะฤดูร้อนฤดู summer เราก็เก็บเห็ดผึ้งหวานนะคะเพื่อนฤดูหนาวเราก็เก็บเห็ดนางรมเห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดอิโนกิกันจ้าไปจ้า หูหนูค่ะทุกคน Judas เอือหูหนูนะฮะ ดูออกไหม เห็นไหมเพื่อน เห็นป่ะจ๊ะ เออ นี่คือหูหนูค่ะ ยังมีอีกนะ ดูขอนนี้จ้ะ อุ๊ย ดูสิ สดมากเลยเพื่อนดู ดูดอกเขาสด เนี่ยค่ะ ใหญ่แล้วก็งามมากเลยค่ะเพื่อน นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ค่ะเพื่อน ไปจ้ะ เราไปหาต่อจ้า เดี๋ยวเราจะไปดูขอนนู้นกันนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูขอนนู้นกัน จ้า
เพื่อนๆคะวิดีโอนี้เราไว้แค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าวิดีโอมันยาวเกินไปแล้วยังไงพี่ย่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ย่าด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อ อี พี สองกันจ้าเพื่อนๆนะคะขอบคุณที่ชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ย่าด้วยบ๊ายบายจุ๊บๆ